แล้วพ่อก็สีแดง
พ่อสีอะไรไหนของพ่อเรียกให้พ่อดิ
สีส้ม
สีแดง
อันนี้ชาร์จอยู่ป่ะอ๋อไม่ชาร์จ
โอเค
เอาไป ได้ไหมอ่ะ
ได้
ต้องจับสองเอาไป มา เริ่ม เราแยกกันนะ
แยกกันฉันจะไปตามแม่
แยกกันเลยไม่ต้องตามกันจะได้ลง
เอายัง
เอาเลย
เฮ้ยอยู่ไหน
แม่อยู่ไหน เฮ้ย แม่ฉันเจอพ่อแล้ว
เอาไปยิงสิ
ฉันยิงแล้วแต่พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันยิงใส่พ่อได้แล้ว
ทำไมพ่อไม่มีแต้มเลยอ่ะ
พ่อ พ่อ
ชุนอยู่ไหน ชุน ชุนอยู่ไหน ไม่บอกเหรอ ยายโดนยิงอีกแล้วพ่อไม่ได้แต้มสักแต้มเลย
ฉันได้หนึ่งร้อยแล้วฉันได้หนึ่งร้อยแต้มแล้วแม่ได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่นะเอ้าทำไมศูนย์น่ะทำไมแม่ยังศูนย์อยู่อ่ะ
ยาย
ฉันยิงพ่อได้ตลอดเลยอ่ะแม่มา
ว้าย
แม่มาแม่มาทางนี้บ้าง
ว้ายมันยิงตูดกันได้ไง ยิงตูดกันได้ไง
แม่ แม่อยู่ไหน
ว้าย
แม่อยู่ไหน
แม่ไปยิงตูดโดนโดนลมยิงอ่ะ โอ้โห ไปก่อนดิ โห
พอแล้วแม่
เพิ่งได้ร้อยห้าสิบแต้มเอง
ฉันได้สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อพ่อหาแม่ก่อนพ่อ แม่อยู่ไหนอะ ไหนอะ แม่ช่วยด้วย
โดนยิงแล้วพ่อ พ่อโดนชนยิงแล้ว
ไป
เฮ้ย
ฉันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้ยโดนยิงแล้ว
แม่ดูดิ
เออโอ้ทำไมชุดได้เยอะจังอ่ะ
แม่
ก็ก็ชน ชนชนชนมาจ่อยิงพ่อ
เร็ว
เห็นปืนมาก่อนตัวเลยพ่อ พ่อเห็นปืนมาก่อนตัวอีกอะ
อ๋อพ่อมีกล้องใช่ไหม อ๋อพ่อ พ่อจับไม่นี่มันก็เลยยิงไม่ได้
เออต้องจับให้นี่
โอ้ยอย่ามาแลบแต่ตูดตามตูดกันอย่างนี้ดิ จริงยิงแนว
แม่ช่วยด้วย
เยี่ย เยี่ย
อ้าวมันมันกันเลย โอ้ แม่ดูดิ
อยู่ไหนอ่ะ จุน มาดิ จุน
อะไร เป็นอะไรนักหนา พ่อไปไหนเนี่ย
โอ้พ่อโดนยิง
แม่ แม่
ครับ
ฉันเจอว่าอยู่
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอย่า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  ว้ายแยกย้าย
โอ้แม่ดูชุดดิ
เท่าไหร่
อย่า อย่ายิงตูดเลย ตามยิงตูดเลยว่านี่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 
นี่ตัวพ่อ
อย่า
แม่นี่
โอ้ยช่วยมายิงพ่ออีกแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
เร็ว
อะไรเนี่ย
ปุ๊บหนึ่งพันแล้วแม่หนึ่งพันแล้วหนึ่งพัน
ก็มาเล่นยิงตูดกันอย่างนี้ก็หนึ่งพันดิ
โอ้พันแล้วเหรอ
หนึ่งพันแล้ว ยิงพ่อ
พอเพิ่งได้ห้าร้อยเอง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าย
แม่อยู่ไหนเนี่ย ฉันอยู่กับพ่อเนี่ย
เอ้าหมดแล้วเหรอ เราอีกรอบนึงต่อ
อืม ออกทางนี้
นะ พ่อรู้ได้ไง มีสัญลักษณ์เหรอ
ไม่มี ก็เดา
แม่ฉันเจอทางออกแล้ว
โอเค โอเค ไปตามคุณ เนี่ยมาตามไอ้ Laser War ใช่ไหม
อ่าเหนื่อย
แล้วที่เท่าไหร่ต่ออีกรอบลงไว้สองรอบเหรอ
ได้ค่ะดูคะแนนก่อนไหม
อ๋อ ดูคะแนนก่อน
ของพ่อชื่อว่า
โอ้ของหนูได้ที่หนึ่ง ของแม่อินเฟอร์โน
โอ้อะไรนะ
ที่สองเอา
ข้อที่สาม
โอ้โห
ที่สาม
ก็เล่นมารุมกันอย่างเงี้ย
ชุดที่หนึ่ง
ต่างคนต่างนี่ดีกว่าไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่างคนต่างนี่เลยชุนเล่นเก่งแล้วเนาะ
ใช่
เออ เป็นปืนไหมไม่เอาเดินก็ได้
อ่ะเปลี่ยนปืน
เปลี่ยน
ของพ่อแบตก็จะหมดแล้ว
ตรงนี้
เอ้าเหรอของของแม่ยังเต็ม
ของแม่เต็มเหรอ
ไป
ดู
เอา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
แฮเซลชื่ออะไรเนี่ย ไป
ไป
แยกย้าย
แยกย้าย
ของใครของมันแล้วนะ
โอเค
เออ
เอา ทีมชุดแล้วเหรอ
เพราะว่าคุณเล่นเก่งแล้ว
เอา
คุณเล่นเก่งแล้วเราจะได้ยิงกันเองด้วย ไปเลยไปเลยลงเลยลงเลย
Get ready to play.
ต่อไปแล้วนะ
Get ready. Play.
แม่ แล้วพ่อ
ว้าย
เออ
พ่อโดนยิง
เฮ้ย
แม่ไปไหน แม่ส่งเสียงหน่อย เฮ้ย เห็นตื่นไวๆไปไหนแล้ว
ชื่อหนึ่งร้อยแล้วนะ
โอ้โดนยิง
ใครยิงอ่ะ
ชุนไง
บักแม่ยิง
บักแม่ บักชุน
บอกแม่ยิง
พ่อก็เป็นทีมชวนดิไปยิงแม่
ฮะ โอ้
ไปยิงแม่ไป
พ่อเหนื่อยแล้วเนี่ย
พ่อไปยิงแม่ พ่อหยุดได้แล้วไปยิงแม่ไป
โอเคโอเค เฮ้ย
นี่ไงแม่
พ่อโดนแม่ยิง
โอ้ยเดินเข้ามา เอาไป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 
มานี่ พ่อมามานี่
เอาอะไร ของใครของมันนี่ ห้ามยิงตายิงปืน เด็กยิงก็มียืนประจันหน้ากันยิงเลยเหรอ
พ่อโดนแม่ยิงแล้ว
ยืนมาจันอะไรเนี่ย
แม่หยุดพ่อหยุดยิงคืนก่อนไปยิงแม่ให้ให้มันได้นี้ก่อน แม่ได้เท่าไหร่
พ่อได้สี่ร้อยแล้ว
ร้อยห้าสิบ
พ่อ พ่อตอนนี้อยากยิงคุณนะ พ่อหยุด
นี่
พ่อหยุดยิง
เล่นสนุกสนุกลูก ว้าวโดนยิงแล้วจ่อยิงเลย
เดินจ่อยิงเลย
เผาขนเลย
เผาขนเลย
นี่ โอ้โดนโดนชนยิงแล้ว
ก็บอกอยู่ให้หยุดยิง ไม่หยุด
ว้าโดนแม่ยิง
กอดไว้เลย
ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยฉันได้กี่ร้อยแล้ว
โอ้โดนชนยิงแล้ว
พ่อได้เท่าไหร่
หกพัน
ฉันได้ห้าร้อย เอ้ย
กุ๊กกู ว้าย โดนชุน
มาส่งเสียงทำไมเนี่ยกูกูเนี่ย
ว้า ไอ้หนูน้อยอยู่ไหน ข้าจะไปยิงเองแล้วนะว้า
พ่อได้เท่าไหร่ ฉันได้เจ็ดร้อยแล้ว
โอ้โห หกร้อยห้าสิบเอง
หกร้อยห้าสิบฉันได้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยแปดร้อย โอ้โหโดนยิง โอ้ย โดนยิงแล้ว
แม่
โอ้ยโดนยิงแล้ว
แม่เก่งเกินไปนะเราต้องไปยิงแม่พ่อ
ไอ้เหี้ยไหนบอกไปยิงแม่ไงไปยิงพ่ออีกแล้ว
ขอโทษ
เฮ้ย
ไปยิงแม่ ไปยิงแม่
ไปชุนไปไล่ไหมไปไล่ต้นแม่มา
เฮ้ยพ่อ พ่อเป็น sniper เหรอ
ใช่ ยิงกันเอง
ไม่ พ่อ
พ่อขอคะแนนบ้างนี่พ่อไม่มีคะแนนเลย
ชุนก็ได้แปดร้อยแล้ว ชุนขอบ้าง
โอ้ชุนยิงพ่อ
อะไร
ชุนมายิงพ่อทำไม อย่าเพิ่งยิงโอ้โหยืนอย่างเงี้ย
ฉันขอคะแนนด้วย
ไอ้
อ้าวทำไมถึงมายืน
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ชุน ดูมันหัวหมอไหมมันมายิงพ่อก่อนแล้วมายิงแม่อ่ะ
เออ
ยิงชุนบ้างเนี่ย ไปแยก
พ่อ
อ้าวโดนแม่ยิงแล้ว ปัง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  ปัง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  ปัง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 
เดี๋ยวขอแอดกระสุนก่อน
ปัง ปังเอาโดนชุนยิงเลย
ป้ามาเลย โอ้โหฉันได้หนึ่งพันเลยนะ
ปัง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 
พ่อดูฉันได้
โอ้ยจังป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 ัง เฮ้ย เราไม่ไม่ต้องวิ่งละเรามายืนยิงกันอย่างนี้แหละ
หนึ่ง โอเค
ฉันได้หนึ่งพันแล้วนะ โอ้ พ่อดูดิฉันได้หนึ่งพันแล้วอะ
ศูนย์ เอ้าอะไรเนี่ย
โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยแล้วนะ โอ้โหสองพันแล้วเหรอ เวอร์เกินไปแล้ว ว้าวว้าว ข้ายิงของเองได้แล้วเอง เฮ้ย โดนยิงแล้ว ยิงแม่นจังเลยไอ้ชุน โดนไอ้ชุนยิงแล้ว
เอ้ย
นี่
โอ้โหยิงสวน ยิงสวนด้วยอ่ะ เอาแม่ไปไหนละ
ตามหาชินให้ได้
Game over. Please proceed to exit.
ว้าวหมดเวลา
หมดเวลา
Game over
มาดิฉันเจอทาง
ไป ทางออกเจอยังทางออก
เจอทางออกแล้วนะบ๊ายบาย
อยู่ไหนอะ
ไม่ แล้วใครจะกลับกับชุนล่ะพ่อกับแม่อยู่เนี่ย
บ๊ายบาย ไหนอะลูก ส่งเสียงหน่อย นี่ มานี่ไง
แม่ชุดได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
โอ้สุดยอด
โห ก็มายืนยิงสวนกันอยู่อย่างเงี้ย
มาแล้ว
ไหนผมพ่อ ผมพ่อเรีย
อ่ะ River
เอาเลย
ได้ที่สองพันโหยชุนพันห้าร้อยเหรอ
ว้า
แต่ แก่ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่แบบ
แมตตี้
ตรงนี้ไม่เอาเอาอีกนะไม่เอาไม่เอาไป
อุ้ย แมตตี้บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ กลับแล้วนะครับ
ก็มา แม่ครับอยากกิน
ไม่ได้ปวดท้องอยู่กินน้ำอัดลมไม่ได้ อันนี้อันนี้พูดจริง ไม่ มันยังไม่หายไง มันยังไม่หายสนิท
ชนะ ที่หนึ่ง
สองรอบเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่แจ้งทุกคนว่าให้ไปรับกระเป๋าที่ห้องสี่หกห้าอ้าวพ่อยังไม่เสร็จนี่เนาะชุนชุนมานี่ก่อนลูก
เก่งเกิน
อ๋อจะหยอดแล้วเออหยอดเลยก็ได้
โทรโทรเอา อ้าวยังเหลืออีกเหรอเหรียญอ่ะ
ของเหรียญ
ได้อะไรอ่ะ
ได้เหมือนเป็นหมา เอ้า ก็ได้รถรถกับหมาแหละ
แกะออกเอาคืนเขา
ชุน ได้ที่หนึ่ง
จ้าสองรอบเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
แล้วของแม่ แล้วของแม่ก็ที่สองเหมือนกัน
แม่ที่สามแม่ที่โหลที่สาม
อ่ะ เรื่องนี้หายไปไหนอ่ะ
ไปใส่ถุงขยะไว้นี่ด้วยนี่ด้วย
โอเค
อันนี้ใส่ซองไว้ก็ได้ไป ไป
ไป go go
ยังไม่ได้กินขนมที่เราซื้อไปสี่ห่อเลย
กินในรถก็ได้
แม่แม่แม่ทำไมปลามันเยอะขึ้นอ่ะ
ก็มันออกจากรังมาแล้วไง
ปลาเยอะ
ป่ะเยอรมัน
คืออะไรอ่ะ ปลาเยอรมันอ๋อ
เยอรมันเชฟเพิร์ด
ปลาเยอรมัน
แม่ซื้อขนมด้วยได้ไหม
ฮะ ไม่ซื้อแล้วเพราะมี snack สามถุงยังไม่ได้กินเลยลูก กิน snack สามถุงที่มีนี่แหละ โอเคปะ
ตอนนี้
อุ้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วไป
เที่ยงแล้วเหรอแม่
สิบเอ็ดโมงครึ่งต้อง check out ก่อนเที่ยง
ชอบเลเซอร์วอล
พ่อไม่ชอบเลยเหนื่อย
เวียนหัวจริงๆแม่ว่ารอบรอบเดียวโอเคแล้ว
เออ เออเหนื่อยเกิน
สองรอบมันเวียนหัว ไอ้นั่นน่ะไอ้ไฟฟ้าสถิตอะ แป๊บเลยอะ
อ้าว เขาทำมา ไว้แล้วเหรอ
อืมเมื่อกี้มันเสีย
คืน